ผมได้โอนเงินส่วนตัวคืนให้ 50,000 ตามที่คุณณวัฒน์เจ้าของมิสแกรนด์ขอเงินบริจาคช่วยชายแดนคืนจากมูลนิธิกันจอมพลัง ผมเนี่ยได้โอนกลับไปที่บัญชีที่คุณณวัฒน์เปิดขอบริจาคเอาเงินให้ทหาร หลังจากที่ผมเนี่ยนำเงินส่วนตัวโอนไป คุณณวัฒน์เนี่ยก็บอกออกมาอีกว่าไม่รับเงินผม จะรับเงินมูลนิธิ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อว่าเงินที่คุณณวัฒน์ให้มาเนี่ยน่าจะเอาไปทำถนน หรือทำประโยชน์ให้กับชายแดนแล้ว เพราะผ่านมาเนี่ยเป็นเดือนแล้วครับ แล้วมูลนิธิเนี่ยก็ยังมีโครงการอื่นๆ ที่รอสร้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์หรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยไม่เป็นไรครับ เอาที่คุณณวัฒน์สบายใจ ผมเนี่ยก็เลยโอนเข้าไปอีก 50,000 ให้กับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ โดยเขียนด้านล่างไว้ว่าขอบริจาคช่วยมูลนิธิกันจอมพลัง ให้นำเงินคืนคุณณวัฒน์ ซึ่งตอนนี้รอให้ดำเนินการให้ถูกต้อง แล้วให้คืนไปเลยครับ ส่วนเงินที่ผมเนี่ยให้ไปที่บริษัทคุณณวัฒน์ตั้งแต่แรก 50,000 ผมไม่เอาคืนครับ คุณณวัฒน์จะเอาไปซื้อน้ำพริกแจกคนหรือจะเอาไปทำอะไรแล้วแต่เลย เราทุกคนจะได้แยกย้ายกันออกไปทำมาหากิน แล้วก็สำหรับ FC ท่านใดที่อยากช่วยผม วันที่ 28 ตุลานี้ครับ ผมจะไลฟ์ปล่อยของ มีเจ้าของแบรนด์หลายคนมาช่วยผมเยอะแยะมากมาย มี FC หลายคนที่รอดู เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ 28 อ่ะ สำหรับ 100,000 เนี่ย ใครที่อยากช่วยผม FC มาเจอกันในไลฟ์ปล่อยของก็แล้วกันนะ เราจะได้ไปทำงานทำมาหากินกัน กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่ 28 มันแน่นอน กดติดตามไว้ครับ